สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Review App By Lip นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแอปนี่เลยนะครับ Shazam นะครับ แอปตัวนี้เนี่ยเป็นแอปที่ผมเอาไว้สำหรับเวลาที่เราไปเที่ยวหรือเราขับรถอยู่เนี่ย เราเจอเพลงอะไรที่มันเพราะๆแล้วเราอยากรู้ว่ามันคือเพลงอะไรเนี่ย เราจะใช้แอปนี้ในการหานะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่า อย่างสมมติเราเจอเหตุการณ์สถานการณ์เหตุการณ์หนึ่งอยู่ เรากำลังขับรถอยู่เนี่ย แล้วเราเจอเพลงนะครับ รันมาจาก เอฟ เอ็ม ก็ตามหรือรันจาก YouTube หรือรันจากที่ไหนก็ตามเนี่ย แล้วมันเกิดโดนใจเราขึ้นมาเนี่ย เราจะอยากรู้ชื่อเพลงเขาเนี่ย เราถามคนข้างๆ คนข้างๆเขาก็อาจจะไม่รู้นะครับ เราก็ใช้แอปเนี้ยขึ้นมาเลยนะครับ โอเค เข้าแอปไปเลยนะครับ Shazam นะครับ แบบนี้นะครับ กด continue นะครับ โอเคครับ ทีนี้เนี่ย สมมุติว่าเราเปิดเพลงใน YouTube หรือเราเปิดเพลงในที่ไหนอยู่นะครับ ผมจะจำลองนะครับ
好想你，好想你，是真的真的好想你，
นี่ถ้าเกิดเราอยากจะให้เขาจับเพลงเนี่ยเราก็กด
不是假的假的好想你，
Tap to นะครับ
好想你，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 是够力够力好想你，真的心的心的好。
อ่าเขาก็จะขึ้นมานะครับว่าเพลงนี้เป็นเพลงอะไรนะครับ แล้วก็ทดลองฟังได้นะครับ อ่า ฟังใน YouTube ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งการทำงานเขาเนี่ยจะค่อนข้างรวดเร็วนะครับ
起床的第一件事情
อ่า แบบนี้นะครับ
就是好想好想你。
อ่า ต้องพักก่อนนะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> แต่เป็นเพลงที่ผมฟังแล้วก็ลูกๆก็ชอบนะครับ ฟังมาแล้วก็เพลินๆนะครับ เป็นเพลงที่ฟังง่ายๆ โอเคครับ ก็ใครที่ฟังใช้คลิปนี้แล้วนะครับ ดู ดูคลิปนี้แล้วเกิดเป็นมันเป็นประโยชน์เนี่ยก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็ให้ผมรู้ว่าโอเคมีคนกำลังดูอยู่เนาะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กดติดตามให้ผมนิดนึงนะครับผม แล้วก็ผมจะพยายามหาแอปดีๆนะฮะ นำเสนอนะครับ มาให้ลองเล่นด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ